ก็สวัสดีด้วยนะครับชาว Devilgamer นะครับขออภัยที่ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับ channel ที่ไม่มีอัพคลิปลงเลยนะครับตอนนี้ก็ยอด Subscribe 2,000 แล้วนะครับขอบคุณนะครับผมที่คอยติดตามกันมานะครับช่วงนี้ก็มาติดเกมมือถือเกมหนึ่งนะครับชื่อว่าเกม Line Rangers นะครับแล้ววันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกม Line Rangers เกมนี้นะครับก็อยากจะให้ add ID Line ผมไว้นะครับผมจะขึ้นให้ทางบนด้านขวาของจอนะครับนะเอาไว้ส่ง F กันนะครับแลกเปลี่ยน F กันนะครับเพราะพอดีช่วงนี้ค่อนข้างขาดแคลนนะครับไม่มีขนนกที่จะเล่นนะครับผม ขนนกตอนนี้ก็หายากด้วยนะครับผม add ไว้แล้วก็ส่งกันได้นะเดี๋ยวผมก็จะส่งกลับแบบจะสุ่มส่งกลับให้นะครับสำหรับคนที่ส่งมานะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมแบบน่ารักน่ารักนะครับเป็นเกมของญี่ปุ่นที่สร้างขึ้นมาเป็นบริษัท LINE สาเหตุที่ผมเล่นเกมนี้ก็เพราะเป็นเกมของญี่ปุ่นนั่นแหละฮะถ้าเป็นเกมของประเทศอื่นผมก็ไม่เล่นนะมันดูแบบน่ารักดีครับรูปแบบเกมนี้ก็เราก็ต้องไปจับ ranger มาเป็นของเราครับเหมือนไปจับโปเกมอนประมาณนี้ครับแล้วก็ไปจับมาแล้วก็ปล่อยไปแล้วมันก็จะเดินของมันเองครับเวลามันเจอศัตรูมันก็ฟันศัตรูนะครับเสร็จแล้วมันก็จะไปถึงป้อมไปตีไปเรื่อยๆนะตีไปถึงป้อมฝ่ายตรงข้ามถ้าเราตีแตกแล้วก็ชนะครับหรือไปตีฐานนั่นเองนะแล้ววันนี้ก็มีกิจกรรมด้วยนะครับเป็นกิจกรรม กบแดงนะครับ ไอ้กบเนี่ยก็คือแบบ ปกติอะ ระดับ ranger ของแต่ละตัวระดับเวลที่เท่ากันนะเป็นเวลแบบสูงสุดอะเวล max นะครับและไอ้กบแดงเนี่ยเอามาขยายเลเวลก็คือตัวหนึ่งอะสามารถขยายได้5เวลนะครับอีก4ครั้งครับปกติก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีกบแดงนะครับก็จะต้องใช้เป็นตัวเหมือนกันนะครับเอามารวมร่างกันแล้วก็จะเพิ่มอีก5เวลนะครับเพื่อให้พลังเก่งขึ้น 20% แล้วก็เลือกเพิ่มขึ้น 20% นะครับผมแล้วก็ถ้าอัพแบบครบหมดนะครับเป็น5ตัวรวมกันนะก็จะได้เป็น master นะครับหรือเป็นหัวหน้านั่นเองแล้วกิจกรรมนี้ก็เป็นเพิ่มดาวกบแดงนะครับ1ดาวนะตาม stage พิเศษนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสในการเปิดกัชช่านะครับ3คูณ3นะครับแล้วก็มีโอกาสได้รับ8ดาวนะครับกบแดง8ดาวแบบค่อนข้างดีนะครับแต่ผมไม่เปิดนะครับปล่อยผ่านไปนะครับก็กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรม White Day นะครับไปล่าไอตัวเนี้ยไอตัวคนนี่ไอศครีมนะครับตามด่านได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่า White Day คืออะไรก็ White Day ก็เหมือนคล้ายเป็นวัน Valentine Day นะครับอย่างเช่นแบบผู้หญิงเนี่ยจะให้ดอกไม้ให้ดอกไม้ให้ช็อกโกแลตผู้ชายใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น White Day เนี่ยก็จะเป็นผู้ชายนะครับจะให้เป็นของขวัญผู้หญิงแทนนะครับซึ่งก็จะตรงกับวันที่14เดือนมีนาคมนี้นะครับซึ่งผ่านมาแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปล่าให้ดูก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมีมารีวิวไอตัวเนี้ยนะฮะแป๊บหนึ่ง Lovely Connie นะครับ เนี่ยฮะ เป็นตัวหรือว่า คนนี่ผู้น่ารักนะ skill ก็จะมี skill โหดมากนะตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับสามารถล่าได้ตามด่านแต่ผมจะรอเป็น super master ก่อนแล้วค่อยมารีวิวให้ชมไปซึ่งขอบอกไว้ว่าล่ายากมากครับกว่าจะได้มาเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นสำหรับคนที่แบบไม่มีขนนกนะครับตอนนี้ก็ไป พูดเวลามานานแล้วนะ ก็ จะไปเล่นกิจกรรมนี้ดูนะ เพิ่ม ระดับกบแดง1ดาวนะเดี๋ยวผมไปอธิบายให้ฟังอีกทีแล้วกันนะ เนี่ยนะ ปกติด่านนี้นะครับกบแดงจะได้เป็น6ดาวอันนี้ก็คือ7ดาวนะครับก็คือถ้าเป็นรูปไอเนี่ยไอตัวปีกนะฮะปีกก็คือบวกไปอีก5นะครับจากไอตัวดาวที่เห็นข้างหน้านะนี่ก็จะเป็น7ดาวถ้าเป็นปกตินะครับถ้าไม่มีกิจกรรมก็จะเป็น6ดาวนะครับเข้าใจตามนี้นะผมปกติผมก็ไม่เคยสุ่มได้อยู่แล้วครับไอ้กบแดงเนี่ยแล้วยิ่งถ้ามีกิจกรรมก็คงอย่าหวังเลยครับที่จะสุ่มได้แต่วันนี้ก็จะมาลองดูนะ <laughs> ยากแน่นอนเนี่ย ก็สำหรับคนที่แอดเพื่อนมาก็สามารถเอาผมเข้าไปช่วยได้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเก่งมากครับทีมผมคนที่อยากจะใช้ช่วยนะครับก็มาเริ่มกันเลยก็ไอตัวที่เห็นที่ข้างหน้านี้ผมเอามาเก็บเวลนะครับ ไม่ได้เป็นทีมหลักนะครับ ทีมหลักก็จะเป็นอยู่ใน ก็อยู่ในอะไรอะ ไอช่อง2นะโอเค เขาเรียกว่าอะไรวะช่างมันเถอะ สล็อต2ก็ได้มั้ง นี่ครับรูปแบบก็เป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรมากครับตีไปตีให้ถึงป้อมฝั่งตรงข้ามก็ชนะแค่นั้นแหละ ตอนนี้เก็บของนะ มาทำอีเวนต์กันนะครับ อธิบายจนคอแห้งหมดแล้วครับ ไหวไหมน่าจะไหวไม่มีปัญหาตัวนี้ไม่ยากอะไร มันจะไปยากตรงไอ้เก็บไอ้เนเน่นะครับไอ้ตรงด่านนะครับเป็นด่านพิเศษด่านที่3แล้วก็6ดาวจะยากมากค่อนข้างยากมัน จะต้องมีตัวล่อป้อมนะแต่อันนี้ไม่ต้องมีก็ผ่าน ตัวนี้มันชิวๆเลย กบแดงจะได้ไหมครับยากมากครับ ผมไม่เคยสุ่มได้ครับด่านในพิเศษเนี่ยแม่งหมุนยังไงก็หมุนไม่โดนแม่งยังไงก็ไม่รู้เหมือนล็อกนะ มันล็อก ได้อย่างมากแค่เบอร์เกอร์นะเป็นวัตถุดิบในการอีโวนะอย่างที่บอกไปแล้วก็ด่านนี้ครับที่ค่อนข้างยากนะแต่เดี๋ยวมาลองเล่นดูกันแล้วกันนะ แต่ต้องไปเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งถ้าเซตนี้ไม่น่าไหวนะครับเพราะมันตีโหดมาก ไอตัวตีอย่าหวังที่จะไปตีมันได้ครับเพราะมันยิงแบบเลือดนี้ไหลเป็นโลหิตนะ แล้วก็เดี๋ยวหาตัวแป๊บหนึ่งนะไอตัวเนี่ยตีเนี่ยเอาออกให้หมดเลยครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะลองเอาให้ผ่านให้ดูนะ แต่ก็ต้องใช้ไอเทมนะครับด่านนั้น ถ้าไม่ใช้เลยยากมากแล้วที่จะผ่าน ต้องเป็นตัว8ดาวเท่านั้นนะที่จะผ่านไปได้นะด่านนี้ ก็เอาตัวนี้ครับเนเน่ที่ผมบอกนะแป๊บนึงนะโอเค เอานี่ไป เซนดี้นะครับ ตัวนี้มันก็ช่วงนี้มันมีกิจกรรมคูณ2ของไอ อะไรพลังโจมตีอยู่นะก็เลยใช้มันนะ พอก็ไม่ใช้มันก็ไม่มีตัวอื่นใช้นะตัวยิงนะฮะลุยกัน เล่นสักตาสองตาแล้วก็จบนะฮะ เพื่อนช่วยดีไหมไม่ต้องอะไรฮะ สำหรับผมนี่ก็น่าจะผ่านนะถ้าไม่มีปัญหาอะไร โอเค มาถึงก็อัดแร่ไปก่อนนะครับ อัดให้เต็มเลยนะ เอาไปเต็มเลยโอเครอแล้วก็กดไปก่อนนะครับ อ้าวลืมเรียกแป๊บนึง ไป นี่ขนาดมี แต่กดไม่ถูกจังหวะนะครับก็เลยโดนป้อมอัดไป ป้อมมันโหดนะครับยิงทีเดียวตาย ข้างโหด โอเค ได้ละได้ป้อมไอ้ยิงไอ้น้ำนี่นะ น้ำส้ม แล้วก็ถึงตรงนี้ก็ แป๊บนึงนะ เตรียมฟีดครับ ฟีดเลยครับ ฟีดก่อนนะอย่าให้ศัตรูมันมามากกว่านี้นะเดี๋ยวเราจะแพ้เอานะเพราะมันจะมาเรื่อยๆไอ้ด่านนี้มันจะมาไม่มีหยุดนะ ไอ้ตัวยิงนะมันจะมาเยอะมากแล้วหลังๆมันจะมาเสริมทัพแล้วทำให้ไอ้ตัว เรายิงป้อมมันไม่ได้เนี่ย เพราะมันเรายิงไปนิดเดียวศัตรูมันแรงมากกว่ามันก็เลยยิงป้อมกลับคืนมาแล้วก็ยิงไม่ได้นะแล้วป้อมก็เป็นอมตะไปอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ทำให้แพ้ โอเค นี้ก็น่าจะผ่านไม่มีปัญหานะ ตัวพิษนี่โหดนะครับ สำหรับคนที่ เล่นนะอยากให้อัพเป็น super master นะมันจะเรียกมันเร็วมากนะโหดค่อนข้างโหดนะ แนะนำเลยนะตัวนี้ ตัวเนี่ยป้าไอ้ คาร่าเลส โอเคอัดป้อมไป ป้อมนี้ผมเลือดเยอะมากนะเนี่ย เดี๋ยวผ่านแล้ว เย้ มาลุ้นกันว่าจะได้อะไรแต่ไม่น่าได้หรอกนะครับไอ้กบดาว7ดาว ไอ้กบแดง7ดาวนะไม่น่าได้ ไม่ได้แช่งนะแต่มันไม่น่าได้จริงๆนะ โอ้ยเกือบได้เนเท่แล้ว เดี๋ยวไปลองอีกด่านนะฮะด่านนี้ง่ายหน่อยฮะ เอาเวคเคนเมจิต ไอเนี่ย ไป ลอยด่านฮะได้เลยไม่ได้แต่ของห่วยนะของกาก คนเดี๋ยวก็บอกให้กดเร็วๆนะเร็วๆก็ไม่เห็นได้ของดีเลย เอ้ากดไม่ถึงจังหวะอีกไม่ได้รอดเลย ไม่มีปัญหาด่านนี้ง่ายหน่อย แต่สมัยก่อนถ้าตัวไม่โหดขนาดนี้ก็ ยาวการนะ ตอนนี้ตัวดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังไม่ถือว่าโหดนะ ถ้าโหดก็ต้อง 7-8 ดาวอะ ผมก็มี7ดาวน้อยมากที่drop ที่ได้จากกาชานะน้อยมากจริง มีแต่ต้องแบบผมต้องไม่ได้ตามด่านเองนะ มันทดจริงแบบเปิดตั้ง300-400รูบี้แบบได้แบบแต่5ดาวแล้วก็6ดาวกากๆครับ กับของที่แบบมาสุ่มได้ตามด่านมันไม่คุ้มกันเนี่ย เดี๋ยวก็สิ้น เดือนนี้นะเดี๋ยวก็จะมาเปิดกาชาให้ดูนะ น่าจะลงนะถ้าไม่มีอะไรปัญหาอะไร ติดตามชมได้นะครับ ลองไม่ใช้แบบกดเร็วๆนะเดี๋ยวลองจะลองแบบ เขาบอกว่าลองเล็งดูเฮ้ยมันก็เล็งยากว่ะมันเร็วมากเลยเนี่ย โหกบแดงนี่วิ่งวิ่งเลยตาลายครับมองไม่ทันจริงๆนะ เอาไปเถอะโอ้โห อยู่ระหว่างกลางอะโถเอ้ย ขอเป็นเจมก็ยังดีนะครับเพราะเจมผมก็ใกล้จะ8ดาวแล้วโอ้โห ไม่ได้ก่อน เอาอีกสักตา เอานี่ก็ได้ เนี่ยมันชอบมาอย่างเงี้ยมา บ่อยมากนะที่มันแบบเฉียดๆระหว่างแบบอยู่ ระหว่างกลางนะโอ้โห กลัวละขัดความอบอุ่นหรือไง โอ้โห ออกครับ ออกข้างนอกครับทำหน้าที่เป็นประโยชน์ครับโอเค ไป สเต็ปเดิมแล้วเอาตัวล่อไปชนนะ ไอ้ map นี้ไม่ต้องใช้ตัวชนเลยครับเพราะมันตีแรงค่อนข้างแรงเหมือนกัน จะใช้แต่ตัวยิงแล้วก็ยิงแรงๆแล้วยิง splash เอานะ ไอ้ตัวนี้ไอ้เลเน่เนี่ยเอาไว้ยิงป้อมนะ พอ master แล้วครับค่อนข้างที่จะ cooldown เร็วนะ ก็ส่วนไอ้ข้างหลังเอาเป็น splash ให้หมดนะครับจะดีมาก ไป ไป โอเค จบละเอาจบเลย ผมไม่ใช้นะครับเสียดายเก็บเงินไว้ดีกว่าเอาไปอัพ เอาไปอัพเกรด ป้อมอัพเกรดอะไรครับอัพเกรดแร่ประมาณนี้นะ เปลืองนะเปลืองประหยัด นี่ฮะก็เป็น level up กันทั่วหน้าเลย นะมาสุ่มใหม่รอบนึง ปึ๊บ
Clear bonus!
ป๊อป โอ้เกมยังไม่ได้ โอ้ มันยากมากจริงๆปวดจิตมากกับการสุ่มเนี่ย โอเคแล้วคลิปนี้ก็ ค่อนข้างที่จะยาวนะครับก็อย่างไงก็ อย่าลืมนะครับ add ID มาได้นะครับตามบนขวาที่ขึ้นนี้นะ โอเค แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวก็จะมารีวิวไอตัว ไอไม่ใช่ตัวนี้นะไอตัว Lovely Connie นะครับที่จะโคบี้ไม่ได้โคนี่ขอโทษนะครับแล้วก็จะมี skill มาจะมารีวิวนะครับแต่ก็โอเคนะ จะมารีวิวในแบบ super master นั่นเองนะครับ ว่าจะโหดขนาดไหนครับเห็นเขาบอกมาว่าความแรงมัน4ล้านนะแล้วเลือดประมาณ30กว่าล้านนะครับโหดมากครับ ค่อนข้างโหดนะเป็น ranger ฟรีที่ค่อนข้างโหดนะครับ โหดกว่า ranger กัชชาบางตัวอีกนะครับ โอเควันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันนะครับขอบคุณครับ